อืมไม่ใช่ยิ้มใส่กล้อง ตัว อืม
คนโตกินหมดแล้วเพิ่งมาหิวไงนะคราวนี้หม่ำใหญ่เลย
อ่า
สองมือสองไม้เลยฮะ ค่อยๆกินครับเดี๋ยวติดคอ ยิ้มมากล้องหน่อยยิ้มมากล้องหน่อย แหม
แน่
อันนี้ได้เดี๋ยวลง
อ่าน่ารักดี
ลงเฟซเลย อ่า
<laughs>
อืมการ์ตูนก็จะดู โทรทัศน์ก็จะดูข้าวก็จะกินมือไม้สองมือไปแล้ว ค่อยๆหลบค่อยๆไม่เล่นนะคะ อิ่มยัง
จับดีๆลูก อืมต้องหกละ
อืมชอบมากไก่ทอดกับข้าวเหนียวเนี่ยนะจะแสบ ค่อยๆนะคะเคี้ยวด้วย
อืมเก่งจังเลย อืม
<laughs> ทำหน้า โอ้ย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย รู้เรื่อง รู้เรื่องแล้ว ค่อยๆครับเข้าปากดี ลูกข้าวเหนียวลูกข้าวเหนียวครับผม
อืม
<laughs>
ยืนดีๆลูก ติดคอไหม
เอาน้ำมา หล่นแล้วที่กางเกงที่กางเกงขากางเกงอ่ะ โอเค
มองหน้ามองหน้าว่า
ว่า
กินด้วยเอาเข้าปากด้วยเอาเข้าปากด้วย
อย่าโม้กินเยอะๆ ตัวน้อยละ ดูด้วยดูด้วยแหม เข้ากล้องนะดูกล้องแกเลยนะฮะ ค่อยๆกินแบบล่วงแล้วเห็นว่าล่วงอ่ะ
นี่
หมดแล้วข้าวเหนียวหมดกระติบแล้ว ฮะ
ถ่ายครึ่งหน้าคุณ
ฮะ เดี๋ยว
อืมให้เห็นหน้าดีๆดิถ่ายครึ่งหน้า
ยังไง
พอแล้วมั้ง โอ้โห
พูดด้วยว่ากินอะไรพูดด้วย ดาว
อืม
ป่าทำอร่อยไหม ป่าทำอร่อยไหมเออสุดยอดเลยโอเค
เก่งมาก
ครับ
อื
<laughs>
ม
อ่ากินดีๆหกแล้วนะ อ่ากินหกแล้ว บนบนบน
ไม่ต้องแบ่งหรอกลูกคำนิดเดียวเอง
เปื้อนมือด้วยไม่ต้องแบ่ง
จะแบ่งทำไม
เปื้อนมือโอเคโอเคกินก่อนเดี๋ยวค่อยล้าง
Say its name. Yes, yes. And now there's only one color left. Let's see who can skip on it and say its name.
เล่นกล้องนะเราอะฮะ
<laughs>
ได้ได้ได้
ดูด้วยดูด้วย
จ้า
อ๋อ
หมดปากหมดปากก่อนค่อยกินใหม่โอเค
Hi, kids. We hope you like the video. Subscribe for more videos.
Thank
Thank you.
Bye bye.
Can we go to a movie tonight? A movie tonight, a movie tonight.
ดูด้วยดูด้วย
Humpty Dumpty sat on the wall.
เนี่ย อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มยังอิ่มบอกมะกินน้ำ
อิ่มยัง
มัมมัมน้ำ